ลำไยยอมรับแล้วเรื่องคลิปกับบอสมีจริง พร้อมพูดถึงปุ้ยอดีตแฟนเก่า เรียกว่าทำเอาฮือฮากันสุดๆครับเมื่อจู่ๆลำไยไหทองคำนั้นเธอก็ได้ออกมาไลฟ์ผ่าน TikTok ล่าสุดนั้นก็ได้มีการพูดถึงประเด็นดราม่าระหว่างเธอกับปุ้ยแอลกอฮอล์แฟนเก่าและบอสอดีตแดนเซอร์ของลำไย โดยลำไยนั้นได้พูดถึงปัญหาความรักระหว่างเธอกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างปุ้ยแอลกอฮอล์และความสัมพันธ์กับบอสรวมถึงตอบคำถามเรื่องที่คลิปลำไยกับบอสว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ซึ่งลำไยไหทองคำนั้นเธอก็ไลฟ์สดพูดคุยกับชาวเน็ตพร้อมกับตอบคำถามหลังมีชาวเน็ตนั้นถามในไลฟ์สดของเธอว่าพี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีเลยครับซึ่งทางลำไยนั้นก็ตอบว่าต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจถ้าเรื่องดีไม่ดีมันดีแต่บางทีแม่บ้านเราจ้างได้แต่ในเรื่องอื่นๆที่เราทำกัน2คนเราจ้างไม่ได้ความดีนั้นไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจไหมถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็คงไปคบพระแล้วแหละบางทีการเข้าสังคมการมีโมเมนต์ต่างๆหรือการเจอเพื่อนเจอฝูงเราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนไม่ได้จากนั้นครับก็มีคนถามอีกว่าแล้วบอสดีไหมซึ่งลำไยเธอเองเธอก็บอกว่ามันก็ดีมันก็ดีทุกคนมันก็ดีในส่วนของมันใครมันจะไปดี 100% นี่แหละมนุษย์เกิดมาก็กินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปและดีแต่ละคนนั้นมันไม่เท่ากันเนาะมันอยู่ที่ว่า mindset ของคุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์อย่างบางคนให้เซ็ก 100% ให้ความดี 3% มันอยู่ที่ว่าเขาให้เรื่องไหนเป็นหลักสรุปมันก็ดีคนละแบบนะทุกคนลำไยนั้นยังได้กล่าวต่อว่าอย่างเรื่องที่ไม่ออกมาขอโทษทุกคนฟังนะมันจบไปตั้งแต่7เดือนที่แล้วแล้วทุกคนก็เพิ่งจะมารู้ส่วนเรื่องคลิปนั้นก็มีจริงเป็นคลิปโมเมนต์ที่ถ่ายกันเอาไว้ดูกันแค่2คนคือไม่ได้อยากให้ใครดูซึ่งก็เป็นคลิปที่ไม่ได้โป๊เปลือยอะไรส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับใครอะไรใดๆนั้นมันก็จบไปแล้วแต่หนูก็ยังคุยกันได้กับทุกคนเหมือนเดิมกับบอสก็จบไปนานแล้วแต่เราก็ยังทำงานกันได้เหมือนเดิมซึ่งในคลิปนั้นครับก็มีทั้งคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจเธอเป็นต้นต้องบอกว่าเรื่องนี้แต่ละคนนั้นครับก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปก็เอาง่ายๆว่าไม่มีใครผิดใครถูกยังไงก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆการตัดสินใจของทางปุ้ยและทางลำไยไหทองคำกันด้วยครับและยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาเชียร์ให้บอสกับลำไยนั้นคบกันจริงๆไปเลยซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงในมุมแบบไหนเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วกันครับ
พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีเหรอครับ พี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ มันดีขายเรื่องดีมันดี แต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะ เราจ้างได้ แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้
คิวค่ะ
แล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอ่ะ มันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคน มันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้าง คนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดู